วันนี้ถึงคิวร้านอร่อยแถวไทรน้อยนนทบุรีครับ เปิดมานานแล้วครับ แล้วก็อร่อยมาก ลูกค้าประจำกินตั้งแต่รุ่นพ่อยันรุ่นลูกนะครับ ชื่อครัวผู้ใหญ่อาหารป่าปลาแม่น้ำ อยู่ที่ตำบลคลองขวาง อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรีครับ ผมกินมาแล้วแล้วกล้าบอกตรงนี้เลยว่าไม่เจออะไรที่ไม่อร่อยเลยครับ มีอาหารหลายเมนูนะฮะ แล้วก็มีซีฟู้ดด้วย อ่ะ เราก็สั่งกันแบบวู่วามเหมือนเดิมนะครับ เอาที่เขาแนะนำบวกกับเมนูที่เราอยากกินก็ได้ประมาณนี้ครับ เต็มโต๊ะเลย แล้วเห็นที่ต้องสั่งทุกโต๊ะเหมือนกันเลยคือนี่ครับ ของป่าเหมือนกันครับ ไม่ช้างก็เสือต้องมีนะฮะ ขาดไม่ได้ อ่ะ มาดูเมนูแรกกันเลยนะครับ เริ่มต้นกันที่ทอดมันปลากรายครับ ทอดมันที่นี่ส่งประกวดเรื่องความใหญ่ได้เลยนะฮะ ผัดชาปลาคังก็เป็นอีกหนึ่งเมนูแนะนำครับ ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ต่อมาก็จะเป็นปลาไหลนาผัดขี้เมาครับ ปลาไหลนี่ก็เป็นปลาธรรมชาตินะครับ ปลานาไม่ว่าจะเป็นปลาช่อนปลาไหลที่ร้านเขาจะรับซื้อจากชาวบ้านที่หามาส่ง ปลาไหลนาผัดขี้เมาราคา สองร้อยห้าสิบ บาท ต่อมาเป็นกบทอดกระเทียม เป็นกบที่นำไปหมักเครื่องปรุงเล็กน้อยแล้วก็ทอดจนเหลืองกรอบกินได้กรอบๆทั้งเนื้อและหนัง จานละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เมนูต่อมาเป็นเนื้อผัดใบยี่หร่ายกให้ชนะเลิศเลยได้ไหมฮะ เมนูนี้ก็เป็นเนื้อสับเนื้อติดมันผัดแห้งๆนะครับ ผัดไฟแรงๆสาดพริกกระเทียมพริกไทยเข้าไป เผ็ดมาก เผ็ดร้อนแรงนะครับ เผ็ดกว่าผัดกะเพราสองเท่า อ่ะ ลองไปกินกันดูนะครับ จานนี้แนะนำ สองร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็มีแกงส้มแป๊ะซะนะครับ อ่ะ อันนี้ซอฟต์ๆลงหน่อยครับ หม้อนี้ สองร้อยแปดสิบ บาท แล้วก็มีเมนูไทยๆอย่างแกงฉู่ฉี่ปลาเนื้ออ่อนนะครับ เป็นปลาเนื้ออ่อนทอด แล้วก็ราดด้วยน้ำแกงฉู่ฉี่รสชาติกลมกล่อม คลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ